ความหวังที่ยิ่งใหญ่จะมาส่องสว่างในมิสซา คือคริสตชนมาพบพระเจ้า พระองค์ที่ต้องมานั้นก็อยู่ท่ามกลางเรา จากนี้เป็นต้นไป การพบปะนี้เป็นการพบปะล่วงหน้า ก่อนจะถึงการพบปะพระองค์ในบั้นปลายชีวิต พระจิตของพระเจ้าอยู่เหนือพระองค์ผู้เป็นพระเมสสิอา อีซายประกาศว่าพระองค์เป็นกษัตริย์แห่งความยุติธรรม พระจิตของพระเจ้าอยู่เหนือพระเยซูเจ้า พระองค์ขอบพระคุณพระบิดา ที่ไขแสดงความลับแห่งพระราชัยสวรรค์แก่ผู้ต่ำต้อย พระเยซูเจ้ายังตรัสอีกว่า ท่านมีบุญเพราะนัยน์ตาของท่าน สิ่งต่างๆที่ท่านเห็น ประกาศกและกษัตริย์จำนวนมากปรารถนาจะเห็นสิ่งที่ท่านได้เห็น แต่ก็ไม่ได้เห็น ปรารถนาจะได้ฟังสิ่งที่ท่านได้ฟัง แต่ก็ไม่ได้ฟัง